อร่อยไหมเสียอร่อย อร่อยมากกินแล้วของขึ้นลองดู
ติดตามชมความสนุกสนานซิทคอมบ้านเคียงเรียงเบอร์ครั้งต่อไป ในการถ่ายทอดสดผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ เปิดรอเลยนะคะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลดำเนินงานภายใต้ระบบคุณภาพตามหลักมาตรฐานสากลด้านการออกรางวัล ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันสิบห้า โดยดำเนินการอย่างโปร่งใส เข้มงวด รัดกุมในทุกกระบวนการ ซึ่งในแต่ละขั้นตอนสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ทั้งกระบวนการ พร้อมด้วยอุปกรณ์ในการออกรางวัลที่ทันสมัย ได้มาตรฐานในระดับสากล เพื่อทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนเชื่อมั่นในความโปร่งใสของการออกผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเข้มงวดโปร่งใสจริงใจได้มาตรฐาน
สั่งสั่งขวดใหม่มาแล้วครับ สั่งสั่งอร่อยหอมมันคัดคัดคัดสูตรนี้น้ำตาลไม่ถึงสองเปอร์เซ็นต์ S A N G S A N G สั่ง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 ขวดใหม่ อร่อยหอมมัน
บีเงินวันพุชนวัตกรรมเปลี่ยนสีผมจากญี่ปุ่น ย้อมง่ายในขั้นตอนเดียว เพียงแค่กดลงบนแปรงแล้วหวีให้ทั่ว ใช้ไม่หมดเก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไป มี สิบ เฉดสีสวยให้เลือก พร้อม สาม เฉดสีสำหรับผู้ชาย สะดวกง่ายวันพุชยอดขายอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น
ปักแล้วฉีด ปักแล้วฉีด ซูมิโซยาหมดปัญหาเรื่องหญ้าในไร่มันสำปะหลัง ผลิตภัณฑ์นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น อัตราต่ำ ยี่สิบ กรัมต่อไร่ สินค้าคุณภาพของบริษัท ที เจ ซี เคมีจำกัดตราพระอาทิตย์
ไม่เคยท้อและไม่เคยถอยแลกแต่ซอยกันหน่อยไหมเติมพลังและมูฟไปด้วยกันสิ จะไม่หยุดความฝันที่มีเราจะทำให้ฝันเป็น
แลคตาซอยเติมพลังในวันใหม่
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล องค์กรสลากชั้นนำในระดับสากล จากก้าวแรกสู่ปีที่ แปดสิบ แห่งเจตนารมณ์ในการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เพื่อช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆ สร้างโอกาส สร้างอนาคต สร้างชีวิต พร้อมส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคนไทย เพื่อสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่อย่างยั่งยืน แปดสิบ ปี สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่วยราษฎร์เสริมรัฐ ยืนหยัดยุติธรรม
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ห้าสิบเอ็ด เก้าศูนย์แปดหกเก้าสี่ เก้าศูนย์แปดหกเก้าสี่ ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ห้าสิบสอง สองศูนย์เก้าศูนย์สองเจ็ด